วงการบันเทิงระอุต่อเนื่องค่ะ เริ่มตั้งแต่ต้นปีก็มีเรื่องราวให้ตามใส่ใจกันแบบไม่พัก หลังจากเพจดังออกมาปล่อยอักษรย่อดาราดอเด็กนอกใจเมียแถมครอบครัวฝ่ายชายยังต่อว่าลูกสะใภ้มากกว่าจะสั่งสอนลูกชายที่พาผู้หญิงเข้าบ้าน จนทำเอาชาวเน็ตตามเดาตามสืบว่าเป็นใครกันแน่ แต่ล่าสุดค่ะก็มีเรื่องให้ชาวเน็ตตาลุก เมื่อจู่ๆทางด้านของไดไดธันย์ธนิดา น้องสะใภ้ของแก้มบุ๋มปรียาดาค่ะ ออกมาโพสต์รัวๆก่อนแชร์แชทปริศนาอ่านแล้วมีสะดุ้งทำชาวเน็ตแอบโยงกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นปีก็มีเรื่องกระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตแบบรัวๆเลยค่ะช่วงนี้หลังจากดราม่านักร้องหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลัมเข้าไปคอมเมนต์เชิงคุกคามทางเพศในเพจที่มีภาพของจินนี่ลูกสาวคนสวยของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยยังไม่ทันซาเลยค่ะ ต้นปีเพจดังอย่างนิกกี้ขยี้ข่าวก็ออกมาโพสต์เปิดประเด็นแซ่บรัวๆพร้อมเปิดคำใบ้ให้ชาวเน็ตทำการบ้านปลายปีโดมเดือดบนสื่อต้นปีอักษรย่อดอเด็กก็เดือดเช่นกันวันดีคืนดีไลฟ์ประชดจะทำร้ายรปภ.เหตุเพราะแฟนไม่ยอมคืนดีใครเขาจะเอาคนนอกใจแต่ไม่ยอมเลิกราแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าครอบครัวดาราดัง แล้วก็อีกโพสต์ค่ะบอกว่าพ่อแม่ฝั่งชายพูดกับสะใภ้ว่าแค่ลูกชายเอาผู้หญิงเข้าบ้านทำไมต้องเป็นเรื่องใหญ่คงลืมไปแล้วว่าบ้านเป็นของสะใภ้ไม่ใช่ของลูกชายแสนดีแทนที่จะด่าอบรมสั่งสอนลูกชายที่นอกใจแต่กลับด่าสะใภ้ที่ไม่อยู่บ้านแล้วก็ติดแฮชแท็กบอกใบ้ไปในค่ะว่าครอบครัวนี้เป็นดาราดังทั้งบ้านแถมยังมาคอมเมนต์บอกใบ้ด้วยค่ะว่าผู้ชายอักษรย่อดอเด็กเมื่อวานมีคนสอบตกกันเยอะ เพจนิกกี้ขยี้ข่าวก็ออกมาโพสต์อีกค่ะว่าวันดีคืนดีคุณแม่โทรมาหาฝ่ายหญิงขอร้องสารพัดไม่ให้เลิกกับลูกชายสุดที่รักบอกว่าลูกเทวดาขู่จะฆ่าตัวตุยเพื่อเรียกร้องความสนใจกล้านอกใจกล้าเจ้าชู้แต่ไม่ยอมเลิกแล้วก็ติดแฮชแท็กอีกค่ะว่าครอบครัวดาราดังเทวดาของแม่เทวดาของแม่ซึ่งก็มีคนคาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นใครหลายคนเนี่ยถูกพาดพิงไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพี่โดมปกรณ์ลัมเองที่เพิ่งจะมีข่าวไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วซึ่งวงในก็ออกมาปฏิเสธแล้วค่ะว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนล่าสุดในทางด้านของพี่โดมก็เพิ่งจะโพสต์ภาพควงภรรยาคนสวยเมธันสุขขาวไปกินข้าวกัน2 ต่อ 2พร้อมแคปชั่นที่ confirm ค่ะว่ายังรักกันแม้ว่าจะต้องเจอกับมรสุมข่าวค่ะว่าทานข้าวเย็นกับคนที่อยู่ข้างๆในทุกสถานการณ์และรู้จักตัวตนผมมากที่สุด นอกจากนี้ก็ยังมีหลายคนเนี่ยพาดพิงไปถึงครอบครัวของพี่โด่งสิทธิพรสามีของพี่ยุ้ยปัทมวรรณหลังจากที่คนเอะออกกับโพสต์ของพี่ยุ้ยค่ะก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาเคลียร์คัดตัดจบว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนแล้วก็ confirm ค่ะว่าครอบครัวยัง happy แล้วก็รักกันดี ฟ้าของทนายพัฒน์หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของทนายเมียหลวงก็ออกมาโพสต์ลอยๆด้วยค่ะว่าดาราดาวเด็กไม่ดูแลครอบครัวมีหญิงใหม่คือใครอย่าใส่ใจให้ข้อกฎหมายจังครับเห็นว่าครอบครัวดาราร่ำรวยและดังมากงานนี้ไม่ว่าจะวงในหรือชาวเน็ตก็ยังไม่มีใครออกมาฟันธงและเฉลยแบบชัดเจนค่ะว่าดาราดอเด็กที่ถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้แล้วก็นอกใจเมียคือใครกันแน่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องเก่ายังไม่ทันซาลงไปก็มีเรื่องใหม่ๆอะไรใหม่ๆมาให้ชาวเน็ตได้ตาเหลือกตาลุกกันอีกแล้วค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันเพราะบังเอิญค่ะว่าสาวสวยหุ่นแซ่บอย่างได๋ได๋ธันย์ธนิดาภรรยาของบิววรพลน้องชายแก้มบุ๋มปรียาดาโพสต์ข้อความรัวๆซอกแควรักสะดุดหลังสามีพาผู้หญิงอื่นเข้าบ้าน เลิกบอกว่าตัวเองไม่ผิดแค่พาผู้หญิงมานั่งที่บ้านเฉยๆไม่ได้มีอะไรกันมาปรึกษากันเรื่องใดมันมีอีกหลายวิธีนะที่จะปรึกษากันโดยที่ไม่ต้องมาหาที่บ้านฉันประเด็นคือจะมีหรือไม่มีก็ไม่สมควรไม่ให้เกียรติกันลูกลูกกูเต็มบ้านควรให้เกียรติกันหน่อยเนอะ มาบอกว่าให้ใดให้คิดดีๆก่อนที่มันจะสายไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะไม่ได้มีอะไรกันแค่พาไปบ้านเฉยๆเอาจริงนะมันสายไปแล้วตั้งแต่เอาผู้หญิงเข้าบ้านตะกะไหนวะมาบอกให้กูคิดดีๆก่อนที่จะสายไปแต่ตัวมึงเองทำผิดไม่มีคำว่าสายไปหรอกมีแต่คำว่ามึงจะไปไหนมึงก็ไปเหอะทุเรศไม่เคยหยาบคายเลยนะคะไม่เคยลงอะไรแบบนี้นานมากมันเกินพอสำหรับไดแล้วค่ะถ้าใครไม่พอใจเลื่อนผ่านได้เลยนะคะอย่าเอามาใส่ใจบางทีไดรู้สึกว่าเราควรจะออกมาพูดอะไรบ้างแล้วถ้าให้พูดทั้งหมดก็คงไม่ไหวเพราะมันเยอะเกินกับสิ่งที่อดทนมาตลอด โพสต์ว่าเดือดแล้วแต่ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมพอทางด้านของไดๆยังเปิดแชทแฉเดือดพร้อมกับเขียนข้อความว่าแบบนี้หมายถึงอะไรคะอ่านแล้วไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรงงไปหมดใครรู้ช่วยอธิบายทีได้ไหมคะว่ามันคือยังไงแล้วคือใครเขาคุยอะไรกันเห็นแล้วแปลกๆก็เลยลองถามทุกคนดูโดยในแชทเนี่ยเป็นการพูดคุยกันค่ะซึ่งมีเนื้อหาในทำนองที่มีการนัดเจอกันมีการบอกเงาต่างๆนานาอาทิทางผู้หญิงเนี่ยบอกว่าพัก in love ผู้ชายตอบกลับว่าแล้วไปแล้วไปผู้หญิงตอบกลับมาอีกค่ะใครจะไปเหมือนพี่พวกจริงจังกับความรักทางผู้ชายก็ส่งกลับไปว่าเหงาว่าผู้หญิงตอบกลับว่าอยู่คนเดียวไม่ได้หรอมีการส่งรูปภาพให้แล้วก็บอกอีกค่ะว่าไปชุดนี้พี่เป็นไรจะร้องหรอทางผู้ชายบอกว่าเอานะชอบผ้าลื่นๆเอาไงออกเลยไหมผู้หญิงตอบกลับว่าปลอดภัยไหมไปแป๊บเดียวนะปรึกษาปัญหาหัวใจจะกลับมานอนง่วงทางผู้ชายก็ตอบกลับว่าปลอดภัยนะจุดๆไปแล้วกินเบียร์ป่ะผู้หญิงตอบกลับว่าโอเคได้ออกเลยกินได้ไปสิไหนล่ะผู้ชายตอบกลับว่าเคงานบ้านพี่จำทางได้มะผู้หญิงตอบว่าได้จ้า ยังไม่หมดค่ะ อีกแชทเนี่ยผู้ชายทักไปว่าทำอะไรคะสาวน้อย ผู้หญิงตอบว่านอนเล่นจ้าเหงาอีกเหรอ ผู้ชายตอบว่าใช่ นอนเฉยๆน่าเบื่อนะ แล้วมีการส่งรูปไปให้ด้วยค่ะ ทางผู้หญิงก็ตอบกลับว่านางท่องสูตรคูณเหรอ จากนั้นค่ะ 17 ธันวาคมทางผู้ชายส่งไปว่าจับไว้ ผู้หญิงตอบกลับว่าก็ให้พักหน่อยเนาะ ทางผู้ชายบอกว่าหิวว่า ทางผู้หญิงก็ถามกลับว่าหิวไรจ๊ะ ผู้ชายก็ตอบกลับว่าหิวจะกินจะกิน ผู้หญิงก็ตอบกลับค่ะ ออกแนวพิรุธ ผู้ชายก็ส่งกลับไปอีกค่ะว่าสักหน่อยไหม ผู้หญิงก็ตอบกลับว่าเคซี่เกิน ก่อนที่ต่อมาค่ะทางด้านของไดๆจะมีการออกมาโพสต์ลอยๆทิ้งท้ายเอาไว้สะเทือนค่ะว่า เชื่อว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่คุยด้วยน่าจะกำลังสั่นกันอยู่หลายคน โดยแต่ละโพสต์ของไดๆเนี่ยก็มีคนสนิทค่ะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามอาทิ มีเพื่อนของไดๆค่ะเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าโหนกระแสไหมเพื่อนทางไดๆตอบกลับว่าแอบกลัวนะเพื่อน เพื่อนก็ตอบกลับอีกค่ะว่าลุยดีวะ แรงมากเป็นกำลังใจให้เพื่อนฮึบ สิ่งที่น้องฉันโดนมันมากเกินกว่าคำว่าหยาบคาย ใครไม่อยู่ในจุดที่ใดไม่รู้หรอกว่าโดนอะไรมาบ้าง ลูกใครใครก็รัก น้องใครใครก็รัก ไม่ได้รักแบบไม่ลืมหูลืมตา สงสัยรู้ตัวแล้วว่าจะโดนประจาน แอบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวเองไปอีก ตอนทำไม่คิดเดี๋ยวสังคมจะลงโทษผู้หญิงคันๆแบบนี้เอง ไม่ใช่ว่าไม่โทษผู้ชายนะ แต่จากแชทที่คุยกันคือ IG อันนี้รู้แน่นอนว่าเขามีภรรยามีลูก รูปหลกล้าอยู่ไม่กี่วัน ที่บ้านก็รูปลูกเต็มเลย ทางไดๆตอบกลับว่า เขาบอกกันว่านัดกันมาที่บ้านเพื่อมาปรึกษาเรื่องของไดปรึกษาปัญหาหัวใจ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของไดๆออกมาเล่าเรื่องขนลุกที่เธอเองก็เพิ่งรู้ค่ะ เป็นเรื่องตลกที่เธอไม่ตลกค่ะว่า วันนั้นจุดธูป16 ดอกไหว้หน้าบ้านวันนั้น วันเกิดมีเธอป้าเล่าให้ฟังว่ามีกลิ่นแปลกๆป้าบอกจิตเหมือนรู้ เลยให้เอาธูปมาจุดหน้าบ้าน นี่งงมาถึงไม่คุยเลยเอาธูปมา 16 ดอก แล้วเรียกตัวไปหน้าบ้านด่วน และป้าแอบเอาสเปรย์ฉีดในบ้านทั้งหมด ตอนไหนไม่รู้ป้าเพิ่งมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้แอบตลกแต่ไม่ตลกฮ่าฮ่าฮ่าฉันเคยบอกเธอแล้วว่าอย่าเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนี้ คนอื่นไม่รู้แต่เจ้าที่รู้จบ แล้วก็วงเล็บว่าเล่าขำๆ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับไดไดเนี่ยก็มีชื่อเดิมว่านฤมาศสงวนผลไพโรจน์ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นธันธนิดาอย่างในปัจจุบัน เธอจบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพไดไดเคยมีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่อง Love Sick The Series รวมถึงถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยรุ่นชื่อดังอาทิ Candy ไอซ์ไอไลท์สตาร์มิกแมกกาซีนและยังมีผลงานโฆษณาคือสมูทอีค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยไดๆเคยคบหาดูใจกับแม็กวีรคณิตการวัฒนกุลหรือแม็ก AF แบบว่าจะอายุห่างกันถึง 8 ปีแต่ดีกรีความหวานไม่แผ่วค่ะทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปีก่อนที่ทางฝ่ายชายจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้วในช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมาโดยยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่ 3 แล้วก็จบกันด้วยดีค่ะ จากนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 ทางได๋ได๋ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าบิววรพนธ์น้องชายของแก้มบุ๋มปรียาดาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ก็ทำเอาหลายคนสงสัยค่ะว่าไปคบกันตอนไหน ซึ่งได๋ได๋ก็บอกว่าเธอคบกันมานานแล้วแต่แค่ไม่ได้บอกใคร ซึ่งปัจจุบันได๋ได๋และบิวได้มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องมีเธอ อยู่ในวัยที่กำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าทางด้านของบิวสามีของได๋ได๋จะมีการออกมาชี้แจงอะไรหรือไม่ หรือทางด้านของได๋ได๋เองจะมีการออกมาแฉเดือดอะไรอีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตาม ส่วนในเรื่องข่าวเมาส์เกี่ยวกับดาราดาวเด็กที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นั้นต้องบอกว่ายังไม่มีใครออกมายืนยันข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นค่ะ อาจจะเกี่ยวกันหรืออาจจะไม่เกี่ยวกันเป็นคนละเรื่องคนละเคสก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวเน็ตใจเย็นๆนะคะ
ก็สำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ เพลงก็ขออวยพรนะคะ ให้ปี 2026 นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะคะ อะไรที่ดีในปี 2025 เราเก็บไปปี 2026 อะไรที่ไม่ดีเราก็พักแล้วก็ทิ้งไว้ที่ปี 2025 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะคะ
ค่ะปีใหม่ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรดีคะ
ขอพรให้ตัวเองได้หนึ่งข้อใช่ไหม ขอให้ทุกวันเป็นวันที่เราพบแต่ความสุขสงบในใจ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ